วันนี้ขอนำเสนอต้มยำสมุนไพรปลากระพงนะคะ พี่ใจกำลังเตรียมนะคะ เครื่องปรุงของเราก็มีตะไคร้นะคะ หัวข่า แล้วก็ขมิ้นชันนะคะ ขมิ้นสดค่ะ พริกขี้หนูนะคะ นี่การตำพริกขี้หนูมันชอบกระเด็นน่ะ ครกแบบนี้มันลื่นไปลื่นมา พี่ก็เลยใส่ถุงแล้วก็ตำตำตำ <laughs> มันไม่เข้าตาด้วยแล้วก็ไม่แสบ อยู่ในถุงแบบนี้แหละ เตรียมตั้งน้ำกันเลยนะคะ ไฟที่สูงหน่อยก็คือระดับเก้าเลยค่ะ วันนี้ใช้เตาอินฟราเรดหรือเตาแก๊สก็ไฟ ไฟสูงหน่อยหนึ่งค่ะ ใส่น้ำไปหนึ่งถ้วยไม่ต้องเยอะมากนะคะ จะได้ปรุงง่ายค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไป ใส่ให้หอมนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่เครื่องน้อยเกินไปเนี่ย มันก็จะไม่หอม ขมิ้นของเราช่วยดับคาวปลาได้นะคะ ปลาของเราสดมากเลยค่ะ เป็นปลากระพงแล่นะคะ ซื้อมาจากแมคโครค่ะ หนึ่งถาด ต่อสองคนนี่ทานสบายๆเลย ปลาสดมากเลยค่ะ เวลาเราใส่เนื้อปลาลงไปเราเพิ่งอย่าเพิ่งไปแตะต้องมันนะคะ คือปล่อยให้เขาเดือดสักพักหนึ่ง ที่นี่ก็จะใช้เกลือชมพูเป็นประจำ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาอีกค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ เห็ดแล้วตามชอบเลยนะคะ เห็ดฟาง เห็ด อันนี้เป็นเห็ด เอ่อ นางรมหลวงค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นผักชีฝรั่ง จริงแล้วเราเอาก้านใส่ได้ พอเดือดดีแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เดือดดีแล้วเรา ส่วนมะนาวเราเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ รอปลาสุก รอผัก รอเห็ดสุกสักนิดนึงนะคะ จากนั้นเราปิดไฟเลยค่ะ เตายังมีความร้อนอยู่ ก็เขาก็จะยังเดือดอยู่แบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นมะขามเปียกนะคะ มะขามเปียกนี่คั้นแล้วแช่ตู้เย็นไว้ก็เลยใส่ช่องฟิตไว้มันก็เลยแข็ง ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราปิดไฟแล้วเราค่อยปรุงนะคะ เพราะว่าลองทำดูเลยค่ะ ถ้าเราปรุงตอนที่มันยังเดือดอยู่กับปิดไฟแล้วปรุงเนี่ยจะแตกต่างกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลาไปเลยนะคะ ประมาณสามช้อนค่ะ สามช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เป็นถ้วยตวงที่พี่ใจซื้อมาจาก ร้านเครื่องปรุง ร้านขายเครื่องปรุง ร้านขายอุปกรณ์เครื่องปรุงค่ะ ส่วนมะนาวก็สามช้อนเหมือนกันค่ะ อุ๊ยน้อยไปหน่อยเดี๋ยวบีบใส่นิดนึง <laughs> มันน้อยไปนิดนึง บีบมะนาวเพิ่มอีก ให้มันได้สักประมาณสามช้อน พี่ใจจะกินรสกลางนะคะ นี่ขนาดรสกลางนะคะ ซึ่งไม่จัดมาก แต่มันเป็นต้มยำที่ถ้วยใหญ่พอสมควรนะคะ พริกก็ใครชอบแซ่บกว่านี้ก็ใส่ได้อีกเนาะ พี่ใจทานไม่เผ็ดมาก อันนี้คือหอมกำลังดีค่ะ ใส่พริกแห้งด้วยนะคะ พริกแห้งเนี่ยคั่วให้หอมค่ะ ผักชีฝรั่งใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะอันนี้หอมฉุยขึ้นมาเลยค่ะ อร่อยมาก <laughs> ก็ชิมแล้วนะคะ ชิมแล้วอร่อย ทำเสร็จทุกครั้งอย่าลืมชิมนะคะ อาหารเราอาจจะลืมใส่นู่นนี่นั่นได้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปดีๆของพี่ใจจะมานำเสนออีกค่ะในคลิปถัดๆไป Like with Heart ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ